Já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a
นี่หนูส่งไอ้นี่สรุปของคุณด้วงให้น้าดูแล้ว
สรุปจากสภาบ้านที่กูเครียดเลย
ชื่นชมมันก่อน
สรุปจากสภาบ้าน อัปเดตโยโรหัวข้อเฮ้ย ถึงขั้นมวนท้องเดบี ไม่ใช่ ไอ้เฮียนี่ต้องไม่ใช่ด้วง
เพ้อเจ้อ
มันพิมพ์มีระเบียบขนาดนี้ มันจ้างคนทำ ไม่งั้นมันก็ให้ผัวมันทำ หัวข้อทรัพยากรสัดส่วนสมาชิกแก๊ง ยี่สิบสี่คนเป็นคนใหม่คาดว่าจะหมายถึงผู้เล่นใหม่ก็คือโอเคสิบสองคนเป็นคนเก่า มีของครบยี่สิบสี่คนคือเริ่มต้นใหม่เดือนเดียวก็น่าจะเดือนเดียวก็น่าจะไวแล้ว ดันกันได้หกคนแล้วคาดว่า หมายถึงขึ้นปากได้หกคนแล้วอ๋อหัวข้อยืนแลน เนื่องจากอยู่ในเฟสการฟาร์มสมาชิกเลือกที่จะเข้ามาฟาร์มในช่วงเวลาที่ตัวเองสะดวกซึ่งไม่ค่อยตรงกันจึงไม่ค่อยได้มีการยืนรวมตัวกันชิวๆแต่ที่หลักยังเป็นแลนฟ้าฝั่งเก็บรถอยู่เหมือนเดิม เกิดน้อง ไอ้เกิดน้องนี่คืออะไรกูถามก่อน
เกิดน้องบุญเกิดนะ <laughs> บุญเกิดอะบุญเกิด เขาน่าจะเรียกว่าไอ้เกิดเนาะ
คือไอ้กู ดูแม่ง เกิดน้องได้มีการแนะนำให้จัดประชุมรวมตัวกันนานๆครั้งเพื่ออัปเดตข้อมูลและพูดคุยกันในแก๊งซึ่งสภาผู้ดูแลอาจได้สร้างความคุ้นเคยกันในช่วงแม่งดู กูปวดหัวเลยสับแม่งโคตรแบบ โครงการผสมคำพูดชิปหาย มึงเคยทำงานจริงไหมเนี่ยไอ้ด้วงอ่าก็พิมพ์ได้เรียงหัวข้อได้อย่างนี้ก็โอเคแหละ หัวข้อแผนการเล่นในอนาคตตอนแรกโยโร่เข้ามาวอตยังไม่มีคิวเข้าเมือง แต่พออยู่ได้หนึ่งอาทิตย์เมืองกลับมาคิวแน่นเหมือนเมื่อก่อนจากที่คิดว่าอยากมาฟาร์มเล่นจีเชียแต่อาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเติม <gasps> โอเค โอ้โหรู้สึกผิดเลย